ว้าย
ถือว่าเก่งมากนะเร็วอ่ะ
เธอเก่งมากนะ
ระยะเวลากี่ปี
ก็สองปีกว่าได้ครับ
สองปี
ยืมเงินเจ้าโฟไปหกหมื่นแปดหมื่นตอนนั้นน่ะ นะแล้วก็เป็นหนี้เจ็ดสิบเจ็ดล้านก็สู้กันมาครับ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เป็นอีกหนึ่งศิลปินค่ะที่แฟนๆต่างเอาใจช่วยสำหรับเชนธนาลูกหนี้ชั้นดีถึงจะยังไม่มีแต่ก็ไม่หนีโดยที่ผ่านมาตลอดระยะเวลากว่าสองปีเชนก็สู้ไม่ถอยขยันไลฟ์สดขายของมาราธอนทำทุกอย่างเพื่อหาเงินใช้หนี้แถมยังสลัดลุคอดีตบอยแบนด์แต่งหญิงสวมมงมิสเวิลด์สวยหวานจับใจจูจนหลายคนส่งกำลังใจและเข้ามาอุดหนุนกันแบบรัวๆล่าสุดเชนธนาก็จับมือเมวาสนาออกเปิดใจผ่านรายการแฉ โดยในช่วงหนึ่งเชนได้เผยยอดหนี้ปัจจุบันว่าเป็นหนี้เมวาสนาจาก สี่ร้อย ล้านตอนนี้เหลือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านต้นๆแล้วส่วนหนี้อื่นๆรวมทั้งหมดจาก แปดร้อย กว่าล้านตอนนี้เหลือ หกร้อย ล้านใช้ไปได้ สองร้อย ล้านในเวลา สอง ปีครึ่งขณะที่ด้านเมวาสนาที่มาร่วมรายการด้วยก็เสริมด้วยว่าเพิ่งจะดูยอดหนี้ของเชนธนาตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านแล้วเห็นคลิปหนึ่งใน ติ๊กต๊อก เสียงที่เขาขายของคือเสียงที่ไม่มีแล้วแต่แววตาสู้เสียงที่ไม่มีกายหยาบกายสังขารฉันไม่เหลือแล้วแต่ใจยังสู้ตายังสู้ด้วยกำลังใจที่ยังมีช่องว่างในการหายใจสำคัญมากในการดำเนินชีวิตอะไรก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตเราก่อนเชนก็เผยถึงเรื่องนี้รู้สึกโชคดีที่มีเจ้าหนี้อย่างเมกับอีกสองโรงงานเจ้าหนี้รายใหญ่คิดบวกเหมือนผ่อนรถถ้าเราหากำไรให้ได้ ห้าถึงสิบ ล้านต่อเดือนก็ผ่อนรถไปสามปีแต่มันหนักกว่าที่วาดฝันไว้พอมาทำจริงๆน้ำหนักลงไปสิบกว่ากิโลโทรมหนักตอนแรกยังเจ็ดสิบสามลงไม่หยุดตอนนี้เหลือหกสิบสองกว่าแล้วเพราะว่าไลฟ์มาราธอนไม่ได้นอนเลย ไม่เพียงแค่นั้นค่ะเมื่อถามถึงเรื่องหมอของขวัญจะจ้างดิวอริสลาไลฟ์ปลดหนี้และจะจ่ายค่าไลฟ์ให้เมย์เลยด้านเมวาสนาก็ได้เล่าว่าหมอของขวัญโทรมาถามสร้อยงูได้คืนหรือยังขออธิบายว่าทางบริษัทแบรนด์เนมมันนี่เจรจากับทนายเมที่ศาลบริษัทยื่นข้อเสนอกว่าอีกสองล้านให้ดิวไปผ่อนกับทางนั้นหนึ่งล้านให้มาผ่อนกับทางเมหนึ่งล้านแต่ว่าก็ยังไม่ final หมอของขวัญโทรถามก็ตอบไปว่ายังไม่จบต้องรออีก step เขาก็บอกว่าทำไมเธอต้องมาจ่ายอีกถ้าอย่างนั้นกูโอนเงินให้มึงเลยดีกว่าเขาก็คิดมาไวๆเพิ่งไปเห็นตามทุกคนไม่รู้เรื่องเลยก็งงความคิดเขาเขาคิดไวส่วนตัวเมย์ก็ไม่ได้คุยกับคุณดิวเห็นน้องมาไลฟ์ก็เริ่มตั้งตัวในการเริ่มแก้ปัญหาแล้วก็เห็นใจให้กำลังใจ งานนี้เมื่อได้ฟังคำตอบเรียกว่าทำเอาพิธีกรอย่างมดดำคชาภาถึงกับอึ้งและออกปากชมเชนเลยทีเดียวว่าเชนเก่งมากเหลือร้อยกว่าล้านเองใครจะไปคิดเสี่ยเชนปีละ สองพัน ล้านวันหนึ่งโชคไม่เข้าข้างเป็นหนี้แปดร้อยล้านแต่ก็เก่งมากที่ปลดหนี้ได้เชนหกร้อยล้านยังรอดเลยดิวอริสราก็ต้องได้เดี๋ยวก็หาได้เรียกว่าเชนธนาทุ่มเทหาเงินใช้หนี้จริงๆค่ะทางข่าวสดก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานหนุ่มเชนจะกลับมามีชีวิตที่สดใสและปลดหนี้ได้เร็วๆแน่นอนค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ